น้าแมวจัดบอลเต็งสวยๆให้หนึ่งคู่นะฮะบวกด้วยชุดอีกสามแบบสวยๆเช่นเดียวกันนะฮะบอลชุดนี้เดี๋ยวจะเป็น คละเคล้ากันนะฮะระหว่างลีก้าสองเยอรมันกับบุนเดสลีก้านะฮะสามตัวแล้วก็บอล เต็งเนี่ยนะแมวเลือกไปที่เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะ คู่ใหญ่เลยครับเพราะว่าตกชั้นมาด้วยกันนะฮะวัตฟอร์ดกับเบิร์นลีย์เป็นสองในหกทีมเต็งนะฮะที่จะได้ขึ้นชั้นตีสองคืนนี้ครับที่วิคาเลจโรด วัตฟอร์ดได้เปรียบนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า เมตรครับก็ วัตฟอร์ดนี่นำมาโดยสามตัวรุกที่โหดมากนะฮะเอมานูเอลเดนิสชูอัลเปโดและอิสไมลาซาครับ สองนัดแรกที่เล่นไปก็เก็บไปสี่แต้มมาจากการชนะเชฟยูในบ้านตัวเอง หนึ่งศูนย์ ก่อนจะบุกไปเสมอกับเวสต์บรอมวิชหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะขณะที่เบอร์ลี่ครับ ก็เก็บได้สี่แต้มเหมือนกันนะฮะจากการไปชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ หนึ่งศูนย์ ก่อนจะเสมอกับลูตันทาวน์ในบ้านตัวเองหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเบอร์ลี่นี่มีแวงซองกองปันนี่นะฮะอดีตตำนานนักเตะของแมนซิตี้คุมทัพอยู่นะฮะแต่ว่าเจ็บเยอะนะเจโรดีเกสกุดมุนซันแอชลีเวสต์วูดพวกนี้เล่นไม่ได้เลยฮะน้าแมวชี้ไปที่วัตฟอร์ดครับเล่นที่วิคาเลจโรดยังไงถ้าหวาดเสียวมากนะฮะก็ไม่ต้องเอา ศูนย์จุดสองห้า ก็ได้ครับเอา ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ยนะฮะแล้วก็น้ำแห้งๆครับเชียร์วัตฟอร์ดไปได้เลยครับมีแต่เจ๊กับเจ้าครับส่วน ชุดที่เพิ่มเติมกันไปฮะบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยน้าแมวเลือกไปที่ไฟบวกก่อนเลยครับคุณเอาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้เปรียบ ศูนย์จุดสองห้า เมตรนะฮะ เล่นที่นี่สองปีล่าสุดไฟบวกกินดอร์ทมุนด์ด้วยชัยชนะทั้งสองนัดเลยนะครับ แล้วก็ออกสตาร์ทนัดแรกไฟบวกก็ทำได้เยี่ยมแล้วนะครับด้วยการยิง เอาส์บวกถึงถิ่นเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ นะมิเชลอ่ามิเชลเกกอลิกส์ ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับเป็นตัวทีเด็ดของพวกเขาดอร์ทมุนด์ในยุคนี้ไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วฮะปล่อยให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนัดแรกก็เอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น หนึ่งศูนย์ นะพวกเขานำมาโดยดอนเดนมาเล่นอองโตนี่โมเดสมาโคลอยส์พวกนี้นะฮะนั่นแมวมองว่าเกมนอกบ้านของดอร์ทมุนด์ยังไม่เนียบนะฮะเพราะฉะนั้นเราฟันธงที่ ไฟบวกถือว่าสวยงามนะส่วนลีกาสองเยอรมันที่เพิ่มเติมกันไปครับคู่เนิร์นแบกกับไฮเดนไฮม์ครับ ก็เป็นเนิร์นแบก ที่ได้เปรียบนะฮะคู่นี้ห้าทุ่มครึ่งนะเนิร์นแบกได้เปรียบนะฮะ ศูนย์จุดสองห้า เมตรเนิร์นแบกนี่สามนัดที่เล่นกันไปฮะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่กลางๆตารางนะพวกเขาเริ่มต้นในการไปแพ้ซังเปาลีครับสองประตูต่อสามจากนั้นก็ชนะกอยทูเฟือร์ในบ้านตัวเองครับสองประตูต่อศูนย์ก่อนจะเสมอกับยันส์เลเกนบวกที่บ้านเขานะฮะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ไฮเดนไฮม์ทำได้ดีกว่าครับเก็บไปหกแต้มจาก สามนัดนะฮะด้วยกันชนะสองแพ้หนึ่งพวกเขายิงลอสต็อกถึงถิ่นแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากนั้นก็ยิงเบาชไว้ สามศูนย์ ในบ้านตัวเองฮะแล้วก็ออกไปแพ้ฮัมบูร์ก ศูนย์หนึ่ง ฮัมบูร์กคือเต็งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไฮเดนไฮม์แพ้ตามหน้าเสือวันนี้ครับไฮเดนไฮม์ไปรับแล้วโต้แทบจะปิดประตูแพ้เลยครับเราเชียร์ไฮเดนไฮม์เอาไว้นะแมวฟันธงว่าไม่เจ๊ยก็ เจี๊ยน้อยกับเจี๊ยมากเท่านั้นครับว่าจะกินมุมหนึ่งหรือสองมุมนะฮะขณะที่อีกคู่หนึ่งครับในถ้วยเดียวกันนะฮะลีกาสองเยอรมันครับห้าทุ่มครึ่งนะฮะระหว่าง เอฟ ซี ไกเซอร์สเลาเทิร์นกับพาเดอร์บอร์นนะฮะคู่นี้ลุงเสงชี้แดงลุงแสงชี้น้ำเงินนะสูสีกันมาก บางนาทีนี่ก็เป็นพาเดอร์บอร์นบุกไปได้เปรียบนะฮะราคาเสมอไกเซอร์นี่เป็นรองจ่าฝูงครับขึ้นชั้นมาจากลีกาสามเยอรมันไม่ธรรมดานะฮะชนะสองเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเลยครับยิงไปหกเสียสี่ยิงนัดละสองประตูนะฮะด้วยการชนะฮันโนเวอร์ในบ้านนะ สองหนึ่ง จากนั้นก็ไปเยือนโฮสไตน์คิวจบที่ สองสอง และก็มาเฉือนซังพาวลี สองหนึ่ง ในบ้านตัวเองอีกนะฮะ เทอร์เรนซ์บอยนักเตะอเมริกันครับยิงสองจ่ายสองเป็นตัวทีเด็ดของพวกเขาขณะที่พาเดอร์บอลนะฮะชนะสองแพ้หนึ่งนะยิงไปสิบเสียสี่พวกเขายิงคาสลูในบ้าน ห้าศูนย์ ไปแพ้ดูสดอฟ หนึ่งสอง และยิงฮันโนเวอร์ในบ้าน สี่สอง ก็นำมาโดยเฟลิกซ์แปตเต้นะฮะซัดไปแล้วสามประตูนะแมวอยากจะชี้เห็นว่าพาเดอร์บอลนอกบ้านไม่ดีนะเจอบอลห้าวๆน้องใหม่วิ่งสู้ฟัดอย่างไกเซอร์ครับชี้ว่าไกเซอร์ไม่เสมอก็ชนะครับ ก็ สวยงามนะฮะ วัตฟอร์ด จัดเป็นบอลเต็งได้ฮะส่วนบอลเยอรมันนี่จิ้มที่ไฟบวก ไฮเดนไฮม์แล้วก็ เอฟ ซี ไกเซอร์สลาเซนเป็นสเต็ปได้ด้วยครับผม